ช่องนิยายเสียง Angel Voice ขอเสนอนิยายเสียงเรื่องยอดเซลแมนทะลุมิติ ตอนที่สองร้อยสิบสามเกือบหดไปแล้ว ท้องฟ้าเข้าสู่ยามราตรีแสงตะเกียงน้ำมันรุบหรูใจของหลินหว่านหรงบังเกิดไฟลุกโหม พลางนึกว่าหญิงสาวผู้งดงามที่นอนอยู่ภายในห้องนั้นเป็นสหายสนิทของเฉียวเฉียว อีกทั้งเวลานี้ก็ยังเป็นห้องนอนของนางอีกด้วยเขาหัวเราะฮิฮะ ความดำมืดนั้นเผยความยวนเย้าบางประการออกมาโดยไม่รู้ตัวด้วยเช่นกัน ลองอะไรหรือเจ้าคะเฉียวเฉียวเอ่ยถามด้วยความกระดากอายอย่างล้นเหลือร่างกายของนางอ่อนยวบยาบไร้เรี่ยวแรง มือของพี่ใหญ่บีบคลึงลูบไล้บนเรือนร่างนางเบาๆและเชื่องช้าประหนึ่งต้องการให้ร่างกายของตนหลอมละลายลงไปหลินหว่านหรงแหวกเสื้อตัวเล็กของนางออก เผยชุดอี้ยมตัวในสีแดงเพลิงออกมาให้เห็นเอ่ยเสียงแผ่วเบาว่าลองทำเรื่องน่าสนุกบางอย่างนะสิ พี่ใหญ่อย่าเจ้าค่ะเฉียวเฉียวรีบร้องออกมาลมหายใจฟืดฟาด นางกล่าวด้วยน้ำเสียงแฝงอาการสั่นเทาด้วยความตกใจเล็กน้อย นอกจากนี้ก็ยังมีความสุขสมที่แม้แต่ตัวนางก็ยังไม่อาจอธิบายได้นี่เป็นห้องนอนของพี่หนิง ไม่ใช่ห้องนอนนางข้าถึงจะไม่ทำหรอกหน้าพวกเราผู้ชายไม่ใช่มีความชอบแบบนี้หรอกเหรอ หลินหว่านหรงจักจี้หัวใจราวกับมีแมวข่วนแม่เอ๋ย แอบทำอะไรกันนี่มันน่าตื่นเต้นจริงเขายกเบาๆก็ทำให้อี้ยมตัวในของเฉียวเฉียวเลิกขึ้นไป เผยให้เห็นผิวพรรณอันขาวละเอียดผ่องใสและหน้าอกนุ่มนิ่มที่สั่นระริกทั้งสองข้าง เฉียวเฉียวร้องอ้าเบาๆออกมาคราหนึ่งใบหน้าประดุจไฟสุมก็ไม่ปานซุกลงบนอ้อม อกของพี่ใหญ่ไม่กล้ามองดูเขาแม้จะไม่ได้ถูกพี่ใหญ่รังแกเป็นครั้งแรก แต่การเปลือยเปล่าต่อหน้าเขาเช่นนี้กลับเป็นหนแรก ยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นในห้องนอนของสหายสนิทอีก นางทั้งตกใจทั้งเขินอายในใจแอบบังเกิดรสชาติบางอย่างที่ไม่อาจจะบรรยายได้ไม่กล้าเงยหน้าขึ้นมาอีก ท่ามกลางแสงไฟกึ่งสว่างกิ่งมืดมิดผิวพรรณอันละเอียดอ่อนนุ่มของเฉียวเฉียวคล้ายขาวสะอาดมากยิ่งขึ้น ไข่มุกสีแดงสดบนหน้าอกสองจุดสั่นไหวเบาๆปากน้อยปากน้อยสีแดงชุ่มอ้าออกเล็กน้อย พร้อมหอบหายใจยวนเย้าประหนึ่งกำลังตัดพ้ออะไรบางอย่างช่างยั่วยวนใจเป็นที่สุด เพลิงปรารถนาที่ลุกโชติช่วงอยู่ในใจทำให้ลมหายใจหลินหว่านหรงกระชั้นถี่มากยิ่งขึ้น เขากลืนน้ำลายด้วยความยากลำบากที่รักของข้าช่างน่าลุ่มหลงเสียจริงเขาเพิ่มแรงมือกอดเฉียวเฉียวให้นอนคร่อมหัวเข่าของตน ด้วยความเขินอายเฉียวเฉียวจึงใช้มือโอบคอเขาแน่นไม่กล้าลืมตาขาเนียนนุ่มงอเล็กน้อย ทว่าหัวเข่ากลับดันอยู่ด้านหน้าเป้าของหลินหว่านหรงคล้ายเจตนาคล้ายไม่เจตนายั่ว นี่ต้องเป็นการยั่วกันแน่ๆหลินหว่านหรงร่ำร้องเสียงดังในใจที่รักของข้ากำลังยั่วข้าอยู่ แถมยังอยู่ในห้องของสาวสวยคนอื่นอีกโอ้ย ความรู้สึกของการเป็นสัตว์ป่านี้ช่างสะใจมารดามันจริงๆเลยข้าจะต้องเป็นสัตว์ป่าอีกสักนิด อินนางในห้องของหลัวหนิงดีไหมนี่ไอเดียนี้ช่างมีแรงดึงดูดใจมากเหลือเกิน เฉียวเฉียวร้อนรุ่มไปทั้งตัวหน้าอกอันนุ่มนิ่มเผยอยู่เบื้องนอกผิวขาวละเอียดของหน้าอกผุดสีชมพูจางๆนางไม่เคยประสบเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อนกล่าวด้วยร่างกายสั่นระริกเล็กน้อยพี่ใหญ่ท่านเป็นคนเลวที่สุด อีกประเดี๋ยวพอพี่หนิงฟื้นขึ้นมาหากให้นางเห็นเข้าแล้วจะทำเช่นไรหลินหว่านหรงหัวเราะร่วน พูดเสียงแผ่วเบาว่าที่รักเจ้าคิดว่าข้าจะทำอะไรหรือ ข้าก็แค่จะลองทำเรื่องน่าสนุกกับเจ้าธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเองเฉียวเฉียวไหนเลยจะกล้ารับคำของเขา ในสายตาของเฉียวเฉียวนั่นเป็นสิ่งที่สตรีไม่อาจกล้ากระทำได้โดยง่าย หลินหว่านหรงลูบคลำหน้าอกของนางเบาๆที่รักเจ้ายังจำความปรารถนาของเจ้า ตอนที่ข้าวาดภาพเหมือนของคุณหนูใหญ่คราวก่อนได้หรือไม่ อัญญประกาศคู่เฉียวเฉียวกล่าวด้วยความเอียงอายจะจำไม่ได้ได้อย่างไรข้าต้องการให้พี่ใหญ่วาดภาพเหมือนให้เฉียวเฉียวภาพหนึ่งเจ้าค่ะ หลินหว่านหรงยิ้มด้วยท่าที่ลึกลับจริงหรือเจ้าคะพี่ใหญ่ ด้วยความยินดีเฉียวเฉียวกลับลืมปกปิดภาพอันงดงามตรงหน้าอกอกงามขยับสั่นสะท้านเล็กน้อย ทำให้หลินหว่านหรงปากคอแห้งผากอีกคราเขาพูดโดยข่มตัวเองด้วยความอดทนอดกลั้นอย่างยิ่งยวด จริงแท้แน่นอนข้าจะวาดภาพที่ไม่เคยมีมาแต่โบราณกาล ล้ำเลิศที่สุดที่ทำให้พวกเราไม่มีวันลืมเลือนแก่ที่รักของข้าภาพหนึ่ง แต่ว่าคืนนี้เจ้าต้องฟังข้าทุกสิ่งนะเฉียวเฉียวไม่รู้ว่าพี่ใหญ่มีความคิดแผลงแผลงอะไรอีก แต่เมื่อนางปราศจากความคิดต่อต้านโดยสิ้นเชิงเมื่ออยู่ต่อหน้าเขาพี่ใหญ่ว่าอย่างไรนางก็คิดทำเช่นนั้น หลินหว่านหรงหยิบกระดาษขาวมาอย่างรวดเร็วจากนั้นจึงหยิบดินสอออกมาพร้อมกล่าวระคนหัวเราะว่าที่รัก ตอนนี้ข้าจะเริ่มแล้วนะเจ้านั่งลงให้ดีๆห้ามขยับเขยื้อนละเช่นนี้หรือเจ้าคะ เฉียวเฉียวกล่าวด้วยความตกใจตอนนี้นางเปลือยหน้าอก เป็นช่วงที่น่าอายที่สุดของสตรีแล้วจะวาดเข้าไปในรูปได้อย่างไร เช่นนี้นั่นล่ะหลินหว่านหรงจูบปรางแก้มนางคราหนึ่งแล้วพูดว่าข้าต้องการวาดภาพที่ล้ำเลิศที่สุดแก่ที่รักของข้า มีเพียงเราสองคนที่จะชื่นชมภาพที่ดีภาพนี้ ส่งเฉียวเฉียวน่ารักเชื่อฟังถึงเพียงนี้ไหนเลยจะไม่เข้าใจความหมายของเขาได้ ใบหน้าพลันปรากฏสีแดงระเรื่อร่างกายอ่อนยวบยาบที่แท้พี่ใหญ่ต้องการวาดสภาพของข้าในตอนนี้นี่เอง ต้องการให้ข้าเผยครึ่งอกภายในห้องของพี่หนิงปล่อยให้เขาชื่นชมไม่เคยมีมาแต่โบราณกาลล้ำเลิศที่สุด ยากจะลืมเลือนได้สมกับที่เขาพูดจริงๆภาพนี้มีเพียงสองสามีภรรยาเช่นพวกตนถึงชื่นชมภาพนี้ได้พี่ใหญ่ เฉียวเฉียวบังเกิดความตกใจและความเอียงอายพรั่งพรูขึ้นมาพร้อมกัน แต่เดิมก็ไม่อาจบังเกิดความคิดต่อต้านอยู่แล้วนางขบริมฝีปากแดงเบาๆกล่าวเสียงอ่อนเสียงหวานว่า เช่นนั้นท่านทำให้เร็วหน่อยเถิดเจ้าค่ะอย่าทำให้พี่หนิงตกใจตื่นไอ้หยา ไอตายแล้วเจ้าค่ะความบริสุทธิ์ของหญิงสาวยุคโบราณนั้นสำคัญเท่าชีวิต หากมิใช่เฉียวเฉียวรักเขาอย่างสุดซึ้งคงไม่มีวันรับปากคำขอเพ้อเจ้อนี้ของเขาแน่ ความคิดของหลินหว่านหรงในวันนี้เดิมทีก็อยู่ในด้านมืดบ้างอยู่แล้ว แต่พอเห็นเฉียวเฉียวอ่อนโยนเช่นนี้ก็รู้สึกซาบซึ้งใจขึ้นมาทันทีเมื่อมีภาพภาพนี้ เขากับเฉียวเฉียวถือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วจริงๆเฉียวเฉียวเปลือยอกงาม ใบหน้าเผยความเอียงอายอย่างยิ่งทั้งยังกังวลว่าหลัวหนิงจะฟื้นขึ้นมาอีก ความอายและความกังวลนี้กลับทำให้ค่อยๆสูญเสียกำลังวังชาไปในใจบังเกิดความรู้สึกสุขสม สีแห่งกามารมณ์ส่องสะท้อนอยู่บนปรางแก้มทั้งสองข้าง หลินหว่านหรงจรดดินสอรวดเร็วประดุจโผบินด้วยอารมณ์อันเปี่ยมล้นผ่านไปเพียงไม่นาน รูปโฉมอันงดงามของสตรีที่กึ่งเปิดเผยกึ่งปกปิดคล้ายยินดีคล้ายเอียงอายผู้หนึ่งก็ปรากฏลงบนแผ่นกระดาษ อาภรณ์เปิดออกครึ่งหนึ่งผมเผ้ายุ่งเหยิงไข่มุกงามสีแดงสดบนหน้าอกประดุจดอกอิงเถาที่เพิ่งพลีบาน สีสันสดใสทั้งภาพแสดงอาการเขินอายงดงามทั้งแฝงด้วยความยั่วยวนทางกามารมณ์เล็กน้อย ช่างเป็นผลงานชั้นเลิศที่สอดรับกับความกระสันรันจวนในห้องของสตรีอย่างยิ่ง ตงเฉียวเฉียวกระสับกระส่ายทั้งยากจะปกปิดความรู้สอขอสมที่มีอยู่ภายในจิตใจได้ตาอยากดูแต่ก็ไม่กล้าดู ก้มหน้างุดใบหน้าผุดสีแดงระเรื่อจางๆหน้าอกนวลเนียนแฝงแรงดีดสะท้อนก็ปรากฏสีชมพูระเรื่อเช่นกัน สิบนิ้วอันเรียวยาวประคองหน้าอกเอาไว้ถึงกระนั้นกลับเผยให้เห็นความขาวนวลเนียนและจุดสีแดงสดเล็กให้เห็นอยู่ลางๆตามซอกนิ้ว เป็นภาพชุนกงที่หญิงสาวแสดงอาการปกปิดทว่ายังคงเอียงอายภาพหนึ่ง เมื่อหลินหว่านหรงวาดเส้นสุดท้ายเสร็จก็สะบัดดินสองออกเสียงดังขวับเฉียวเฉียวเพิ่งร้องออกมาว่า พี่ใหญ่ก็รู้สึกร้อนรุ่มไปทั้งตัวนางถูกพี่ใหญ่โอบกอดเข้าสู่อ้อมอกอันอบอุ่นไปตั้งแต่แรก หลินหว่านหรงลูบไล้แผ่นหลังนางช้าๆสัมผัสถึงความรู้สึกอ่อนนุ่มเรียบลื่นที่แฝงมากับหน้าอกอันเนียนนุ่มของนาง ขณะที่กำลังเสียดสีร่างกายของตนเขาก้มหน้าแล้วจุมพิตลงบนหน้าอกงามของนางเบาๆคราหนึ่ง รีบกลืนน้ำลายพร้อมพูดว่าเฉียวเฉียวพวกเรามาเข้าหอกันที่นี่เถอะนะ เฉียวเฉียวได้รับผลกระทบจากอารมณ์ของเขาอารมณ์พลุ่งพล่านจนถึงขีดสุดตั้งนานแล้ว รับรู้ได้ถึงความร้อนรุ่มที่มีอยู่ทั่วร่างเขาลืมเลือนว่าอยู่ที่ใดไปตั้งแต่แรก นางส่งเสียงกระเส่าออกมาคราหนึ่งไม่กล้าเอื้อนเอ่ยวาจาหลินหว่านหรงกำหนัดขึ้นสมองมาตั้งนานแล้ว สองมือลูบไล้ก้นงามของนางขณะกำลังจะเผด็จศึกกลับได้ยินเสียงร้องด้วยความตกใจจากด้านในว่าพี่หลิน เสียงตะโกนเรียกนี้ประดุจระเบิดดังขึ้นข้างใบหูของหลินหว่านหรงขึ้นมาทันที เดิมที่เขาก็อยู่ในช่วงที่อารมณ์กระสันถึงขีดสุดอยู่แล้ว เสียงนี้แทบทำให้เขาปลดอาวุธเขาฟังออกว่านี่คือเสียงของหลัวหนิงหรือหลัวหนิงจะฟื้นขึ้นมาแล้วโอย ตกใจจนข้าแทบเหี่ยวต่อให้แอบทำอะไรกันก็ไม่ต้องให้เจ้าขู่จนตกใจกลัวแบบนี้นะ เฉียวเฉียวพลันกระโดดออกจากร่างเขาทันทีใบหน้าแดงโร่รีบจัดแจงเสื้อผ้าให้เรียบร้อย มองเขาเบาๆแวบหนึ่งจากนั้นจึงกล่าวด้วยความกระดากอายว่าพี่ใหญ่ท่านร้ายจะแย่แล้ว พี่หนิงมองเห็นแล้วนะเจ้าคะนี่จะทำเช่นไรดีข้าถูกหลัวหนิงเห็นก็ช่างมันเถอะ แต่เฉียวเฉียวของข้าถูกหลัวหนิงเห็นถือว่าเสียเปรียบแม่เอ๋ย จะต้องหาเวลาสักช่วงหนึ่งกลับมาดูด้วยตัวเองให้จงได้เขาคิดในใจโดยไร้สตินึก คิดเมื่อหันหน้ากลับมองด้านหลังกลับเห็นว่าประตูห้องปิดอยู่ไหนเลยจะมีเงาของหลัวหนิงได้ เห็นเห็นอยู่ว่าเมื่อได้ยินเสียงของหลัวหนิงนี่นานี่มันเรื่องอะไรกันนี่ หลินหว่านหรงมองเฉียวเฉียวด้วยความประหลาดใจแวบหนึ่งดรุณีน้อยกล่าวด้วยใบหน้าแดงก่ำว่า พี่หลัวหนิงละเมอเจ้าค่ะโอ้ยพูดละเมอก็ต้องเรียกชื่อข้าด้วยหรือไงทำเอาข้าตกใจแทบตายหลินหว่านหรงลอบละอายใจ เดิมคิดจะหน้าด้านพูดว่าพวกเราทำกันต่อเถอะ ทว่าสายตาของเฉียวเฉียวกลับย้ายไปยังภาพวาดที่เพิ่งวาดเสร็จบนโต๊ะภาพนั้นสตรีที่ใบหน้าชมพูระเรื่อ เปี่ยมล้นด้วยความกระสันรันจวนผู้นี้คือตนเช่นนั้นหรือเฉียวเฉียวไอจนก้มหน้างุด ทว่าดวงตาก็แอบเหลือบมองไปภายในดวงตาปรากฏทั้งความเขินอายและความปีติยินดี ภาพความสุขในห้องเยี่ยงนี้จะต้องกลายเป็นความทรงจำที่หวานชื่นมากที่สุดของพวกตนสองสามีภรรยาเป็นแน่แท้ วาดภาพความสุขในห้องให้เฉียวเฉียวในห้องของหลัวหนิง ส่วนพรุ่งนี้จะวาดภาพให้อี้ซวงในห้องของเฉียวเฉียววาดภาพชิงเสวียนในห้องของอี้ซวงโอย เลือดลมพลุ่งพล่านอารมณ์ดำกฤษณาในใจของหลินหว่านหรงพลุ่งพล่านเฉียวเฉียวเหมือนจะรับรู้ได้หลายส่วน นางเก็บม้วนภาพวาดนั้นขึ้นมาด้วยความกระดากอาย จากนั้นจึงจับมือเขาแน่นซบหน้าอกหลินหว่านหรงพร้อมเอ่ยว่าพี่ใหญ่เฉียวเฉียวเป็นของท่าน ท่านอยากจะวาดเท่าไหร่ก็ได้เจ้าค่ะถ้าหากตอนเข้าห้องหอสามารถวาดไปทำไปได้ แค่คิดหลินหว่านหรงก็รู้สึกว่าเลือดกำเดาของตัวเองพุ่งกระฉูดแล้วเข้าหอเข้าหอข้าจะเข้าหอ เขานำเฉียวเฉียวเข้าสู่อ้อมอกกูร้องตะโกนเสียงดังอยู่ในใจ ก่อนไปเมืองหลวงจะต้องจัดการแม่หนูคนนี้ก่อนให้ได้ไม่ให้ที่รักของข้าเฝ้าห้องร้างอย่างเดียวดาย ยิ่งไม่อาจให้พี่รองเฝ้าห้องร้างอย่างเดียวดายด้วยเฉียวเฉียวซบอยู่ในอ้อมอกเขาครู่หนึ่ง กล่าวด้วยเสียงแผ่วเบาพี่ใหญ่พวกเราเข้าไปดูพี่หนิงกันเถิดเจ้าค่ะ เมื่อครู่ไม่รู้ว่านางฝันถึงอะไรถึงได้เรียกชื่อของท่านออกมาจะต้องฝันถึงเจ้าชายขี่ม้าขาวแน่นอน หลินหว่านหรงกล่าวด้วยสีหน้าจริงจังเฉียวเฉียวป้องปากน้อยแล้วหัวเราะคิกคักเหลตามองเขาคราหนึ่ง ปรางแก้มที่ความปรารถนายังไม่ทันจางหายกลับระบายด้วยสีแดงระเรื่อขึ้นมาอีกครา หลินหว่านหรงมองจนดวงตาเป็นประกายดึงมือน้อยของนางมาพูดข้างใบหูนางว่าที่รัก เจ้าว่าพวกเราเข้าห้องหอที่ใดถึงจะดีเฉียวเฉียวฟังจนร่างกายอ่อนยวบยาบรีบวิ่งเข้าไปในห้อง หลินหว่านหรงเพียงได้ยินนางกล่าวแง่งอนข้างใบหูว่าพี่ใหญ่ร้ายจะตายแล้วหลินหว่านหรงหัวเราะฮ่าฮ่า เดินตามนางเข้าไปในห้องหลัวหนิงนอนอยู่บนเตียงดวงตาทั้งคู่ปิดสนิท หน้าผากมีหยดเหงื่อเม็ดเล็กๆเต็มไปหมดบนแก้มที่ขาวซีดแดงก่ำเพราะอาการป่วยอ่อนแอเป็นที่สุด ไม่พบกันเพียงวันเดียวทำไมแม่หนูคนนี้ถึงกลายสภาพเป็นแบบนี้ได้นะหลินหว่านหรงลอบถอนใจคราหนึ่ง ใจบังเกิดความรู้สึกรักใคร่ทนุถนอมแม้แต่ความผิดที่แทบทำให้ตนเองกระอักเลือดก็คร้านที่จะคิดเล็กคิดน้อยกับนางแล้ว ตอนที่สองร้อยสิบสี่ความในใจ หนึ่งห้องนอนของหนิงเอ๋อประดับจัดวางอย่างเรียบง่ายยิ่งนักบริเวณด้านหน้า หน้าต่างตั้งโต๊ะเครื่องแป้งขนาดเล็กไว้ตัวหนึ่งบนนั้นมีข้าวของบางอย่างของสตรีจำพวกเครื่องประทินโฉมและแป้งหอมเป็นต้น ที่สะดุดตามากที่สุดก็คือขวดแก้วขนาดเล็กขวดหนึ่งนี่คือน้ำหอมที่คุณหนูใหญ่มอบให้นางในวันนั้น ของเหลวด้านในลดลงไปเล็กน้อยคิดว่าหนิงเอ๋อคงใช้งานบ่อย ด้านข้างโต๊ะเครื่องแป้งมีโต๊ะยาววางอยู่ตัวหนึ่งด้านบนจัดวางสมบัติทางวรรณศิลป์สี่ประการอย่างพู่กัน จุลภาคหมึกกระดาษและที่ฝนหมึกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนอกจากนี้บนโต๊ะยังมีชั้นหนังสืออีกด้วยบนชั้นหนังสือนั้นมีจิงสื่อจื่อจี้สมุดจดบันทึกด้วยตัวอักษรขนาดเล็กเล่มหนาๆสารพัดสารพันกองอยู่เต็มไปหมด บนหน้าหนังสือทุกเล่มมีรอยพับจางๆอยู่เห็นชัดว่าถูกคนพลิกอ่านอยู่เป็นประจำความใฝ่เรียนของหนิงเอ๋อเห็นเพียงนิดก็ทราบได้ทั้งหมด ข้างชั้นหนังสือมีพินวางอยู่เช็ดถูอย่างสะอาดสะอ้านปราศจากฝุ่นผงดูโบราณทว่าสูงสง่า ห้องนอนคือเขตแดนสุดท้ายของสตรียุคโบราณบุรุษแปลกหน้ามิอาจเข้ามาตามอำเภอใจได้ ถึงกระนั้นหลินหว่านหรงกลับไม่แยแสเรื่องพวกนี้ถึงอย่างไรฮูหยินเฒ่าลั่วก็เป็นคนให้เขาขึ้นมา ข้านะบุกเข้าไปตามคำสั่งนี่เป็นครั้งแรกที่เขาเข้ามาในห้องนอนของหนิงเอ๋อเมื่อกวาดตามองอย่างลวกๆเป็นครั้งแรกก็ต้องรู้สึกทอดถอนใจจริงสื่อจือจี้พินหมากล้อมอักษรภาพวาด ยอดหญิงลั่วคนนี้อะไรอะไรก็ร่ำเรียนมาหมดแล้วจริงๆสมญานามว่ายอดหญิงช่างสมดังคำร่ำลือ ภายในห้องมีกลิ่นหอมอ่อนๆไม่ใช่กลิ่นกำยานแต่เป็นกลิ่นกายที่มีมาแต่กำเนิดของสตรี อีกทั้งกลิ่นหอมนี้แตกต่างจากเฉียวเฉียวเป็นกลิ่นสะอาดสดชื่นอีกอย่างหนึ่ง ครั้นได้กลิ่นแล้วก็ให้รู้สึกจิตใจปลอดโปร่งดมกลิ่นรู้จักถึงสตรีถือว่าพูดไว้ไม่มีผิดจริงๆหลินหว่านหรงทอดถอนใจกลิ่นของผู้หญิงแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน ต้องอาศัยผู้ที่มีใจไปขุดค้นและประสบด้วยตัวเองภายในมุ้งสีชมพูหนิงเอ๋อนอนอยู่บนเตียงอย่างสงบนิ่ง บนใบหน้าที่ขาวซีดแฝงสีแดงระเรื่อเล็กน้อยลมหายใจแผ่วเบาเงียบสงบและทอดยาว ครั้นทอดสายมองอยู่ไกลๆก็เหมือนดั่งเจ้าหญิงนิทราที่กำลังรอคอยการปลุกให้ฟื้นจากเจ้าชาย หลินหว่านหรงมองหนิงเอ๋อแวบหนึ่งคิดในใจว่าเด็กสาวคนนี้แม้แต่ตอนนอนก็ยังสวยถึงเพียงนี้ ไม่เสียทีที่เป็นสาวงามอันดับหนึ่งแห่งจินหลิงเมื่ออยู่ในห้องนอนของหนิงเอ๋อเขาก็พลันบังเกิดภาพหลอน คล้ายว่าตนเองเป็นผู้ครอบครองสถานที่แห่งนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อครู่ได้แอบกระทำการสนิทสนมกับเฉียวเฉียวเขารู้สึกตื่นเต้นอย่างล้นเหลือ ดังนั้นจึงเกิดความรู้สึกต่อสถานที่แห่งนี้เป็นพิเศษห่วงข้าดูแลข้า พอนางล้มป่วยข้างกายแม้แต่คนที่จะพูดคุยดูแลเอาใจใส่ก็ยังไม่มี เมื่อเทียบกับนางแล้วข้าก็โชคดีกว่ามากนัก พี่ใหญ่ท่านดีต่อข้าจริงๆเจ้าค่ะหลินหว่านหรงดึงมือน้อยของเฉียวเฉียวไม่รู้ว่าควรพูดเช่นไรดี ด้วยความรู้และรูปโฉมของหนิงเอ๋อแล้วคุณชายที่ตามจีบนางหากหล่นลงไปในแม่น้ำฉินหวายก็คงถมแม่น้ำจนเต็มได้ไกลก็มีเจ้าโหวเยี่ยไปนั่น ใกล้ก็มีเจ้าคังหนิงที่สูงส่งและยิ่งใหญ่หากพูดว่านางปราศจากความรู้สึกที่ดีต่อโหวเยี่ยไป ทว่าเจ้าคังหนิงคนนี้ทั้งบุญและบูต่างเหนือล้ำไม่ธรรมดา แล้วเหตุใดถึงไม่สามารถทำให้จิตใจนางสั่นกระเพื่อมได้อีก เมื่อนึกถึงสิ่งที่หนิงเอ๋อเคยบอกกับตนเองในงานฉลองวันเกิดของฮูหยินเฒ่าวันนั้น หลินหว่านหรงก็ทำได้เพียงยิ้มด้วยความจนใจจิตใจของผู้หญิงช่างยากจะคาดเดาเสียจริงเขาใช้สายตา มองประเมินไปทั่วถึงกระนั้นสายตากลับไปหยุดอยู่ที่รองเท้าปักคู่หนึ่งที่อยู่ใต้เตียงของหนิงเอ๋อ รองเท้าทั้งสองแยกกันอยู่คนสองข้างค่อนข้างระเกะระกะเล็กน้อยเฉียวเฉียวขมบดคิ้วพร้อมเอ่ยว่า น่าแปลกเมื่อครู่ตอนที่ข้าออกไปข้างนอกรองเท้าของพี่หนิงยังวางเอาไว้อยู่ดีๆผู้ใดมาขยับมันนี่ นางก้มตัวลงไปแล้วจัดรองเท้าคู่นั้นให้ดีอีกคราหลินหวั่นหรงกล่าวระคนหัวเราะอาจเป็นลมพัดก็ได้นะหนิงเอ๋อส่งเสียงคราหนึ่งขยับบิดร่างกายอย่างช้าๆคล้ายมีวี่แววว่าจะฟื้นขึ้นมา เฉียวเฉียวกล่าวด้วยความยินดีว่าพี่หนิงจะฟื้นแล้วเจ้าค่ะระหว่างที่พูดนั้นหนิงเอ๋อก็ค่อยๆลืมดวงตาทั้งคู่เหลียวซ้ายแลขวารอบหนึ่งนางมองเฉียวเฉียวพร้อมยิ้มเล็กน้อย จากนั้นจึงกล่าวกับหลินหว่านหรงด้วยเสียงแผ่วเบาว่าพี่หลิน ท่านมาแล้วเฉียวเฉียวกล่าวด้วยความตื่นเต้นยินดีพี่หนิงท่านฟื้นแล้วหรือเจ้าคะหนิงเอ๋อหน้าแดงกล่าวด้วยความกระดากอายเพิ่งตื่นขึ้นมาเมื่อสักครู่ ก็ได้ยินเจ้ากับพี่หลินกำลังสนทนากันอยู่หลินหว่านหรงหัวเราะเอ็กอาร์ เช้าวันนี้พอข้ารู้ว่าคุณหนูลั่วล้มป่วยก็คิดจะมาเยี่ยมคุณหนูขอรับนี่ก็ พอข้าเพิ่งมาถึงก็บังเอิญเจอเฉียวเฉียวอยู่ที่นี่พอดีจึงสนทนากับเฉียวเฉียวสักสองสามประโยค เกรงว่าเสียงพูดคุยของเราคงดังมากเกินไปจนทำให้คุณหนูลั่วตกใจตื่นขึ้นมากระมังขอรับผิดไปแล้วผิดไปแล้ว เวลาเขาพูดโกหกไม่ต้องเขียนแม้แต่สคริปต์เห็นอยู่ว่าทำเรื่องสัตว์ป่าในห้องนอนของนางแต่กลับพูดว่าเพิ่งมาเสียได้ เฉียวเฉียวฟังจนใจเต้นรัวดังตึกตักรีบก้มหน้างุดลงไปไม่กล้ามองดูเขาหนิงเอ๋อไม่รู้ว่าคิดสิ่งใดอยู่เช่นกันใบหน้าผุดสีเลือดฝาดเอ่ยเสียงเบาว่าพวกท่านเสียงไม่ดัง ข้าไม่ได้ยินอะไรแล้วไหนเลยพวกท่านจะทำให้ข้าตกใจตื่นได้ข้าหลับจนเบื่อแล้วตื่นขึ้นมาเอง เฉียวเฉียวเห็นนางฟื้นขึ้นมาเช่นนี้ใบหน้าก็ค่อยๆมีสีเลือด รวมถึงสภาพจิตใจและกำลังวังชาก็ดีด้วยเช่นกันจึงรีบพูดขึ้นมาว่าพี่หนิง ท่านหิวหรือไม่เจ้าคะข้าจะไปต้มโจ๊กลูกบัวที่ท่านชอบมากที่สุดให้ท่านเจ้าค่ะหนิงเอ๋อผงกศีรษะเบาๆเฉียวเฉียวต้องขอบคุณเจ้าเหลือเกินจริงๆตงเฉียวเฉียวยิ้มงามเฉิดฉันพี่หนิง ยังจะมาเกรงอกเกรงใจข้าทำไมล่ะเจ้าคะพี่ใหญ่ท่านอยู่เป็นเพื่อนสนทนากับพี่หนิงเถิดข้าจะไปต้มโจ๊กมาเจ้าค่ะหลินหวั่นหรงผงกศีรษะ เฉียวเฉียวยิ้มให้เขาจากนั้นรีบเดินออกไปเฉียวเฉียวเป็นเด็กสาวที่ดีจริงๆหนิงเอ๋อทอดสายตา มองเงาหลังของเฉียวเฉียวถอนหายใจเบาๆพร้อมเอ่ยว่าพี่หลิน ท่านจะต้องดีต่อนางนะนั่นมันแน่นอนขอรับ หลินหว่านหรงหัวเราะพร้อมพูดว่าเด็กคนนี้ทำให้ข้ารักจะแย่อยู่แล้ว ข้าไม่ดีต่อนางแล้วยังจะดีต่อใครได้อีกหนิงเอ๋อเห็นเขารักเฉียวเฉียวอย่างลึกซึ้งจริงใจจึงขบริมฝีปากสีแดงสดเบาๆดวงตาหมองหม่นจางๆจากนั้นจึงเบือนหน้าไปไม่พูดไม่จาเมื่อเฉียวเฉียวไปแล้วภายในห้องนี้ก็เหลือเพียงหลินหวั่นหรงกับหนิงเอ๋อสองคน นี่คือห้องนอนของหนิงเอ๋อหลินหว่านหรงรั้งอยู่ที่นี่ออกจะไม่เหมาะนัก ยิ่งไปกว่านั้นเขายังกระทำเรื่องที่ไม่อาจบ่งบอกผู้อื่นได้อยู่เบื้องนอกอีก ดังนั้นจึงไม่รู้ว่าควรพูดอะไรไปชั่วขณะบรรยากาศพลันเย็นเยียบลงหนิงเอ๋อเห็นเขามีสีหน้ากระอักกระอ่วนจึงเอ่ยอย่างแช่มช้าว่าพี่หลินขอบคุณที่ท่านมาเยี่ยมข้า ข้ายังคิดว่าท่านจะไม่มาแล้วเสียอีกดุลภาคข้าจะไม่มาได้อย่างไรขอรับหลินหว่านหรงกล่าวระคนหัวเราะพอได้ยินว่าท่านล้มป่วยข้าก็ร้อนใจมาก จนใจที่กลางวันธุระมากมายเหลือเกินจนปลีกตัวไม่ได้ ดังนั้นจึงฉวยโอกาสมาช่วงเวลานี้ลู่เย่วนเองก็เป็นพี่น้องของข้ายิ่งไปกว่านั้นคุณหนูลั่วยังล้มป่วยเพราะข้าอีก หากข้าไม่มาเยี่ยมเยียนท่านเช่นนั้นยังเป็นคนได้อีกหรือขอรับหนิงเอ๋อหน้าแดงระเรื่อ กล่าวด้วยเสียงอ่อนโยนว่าพี่ใหญ่กล่าวอันใดกันหนิงเอ๋อล้มป่วยเพราะท่านได้อย่างไร ข้าไม่ค่อยเข้าใจหลินหวั่นหรงถอนหายใจแล้วตอบว่าคุณหนูลั่วข้ารู้ว่าท่านมีนิสัยสูงส่ง ไม่อยากให้อาจารย์ผู้มีพระคุณถูกคนเปรียบเทียบให้ดูต่ำต้อยลงไป เพียงแต่เรื่องระหว่างข้ากับอาจารย์ของท่านไม่อาจรอมชอมได้จริงๆว่าการตามตรงข้ากับนางหาใช่คนประเภทเดียวกันท่านล้มป่วยเพราะเรื่องนี้ออกจะไม่คุ้มเลยจริงๆหนิงเอ๋อมองเขาพร้อมขบริมฝีปากแดงเบาๆกล่าวอย่างเศร้าสลดพี่หลินท่านกล่าวได้ถูกต้อง ข้าล้มป่วยเพราะเหตุนี้ช่างไม่คุ้มเลยจริงๆนางถอนหายใจพูดเบาๆออกมาว่าการล้มป่วยในวันนี้ประดุจการสาวเส้นไหมออกมาจากรังไหม สูบเรี่ยวแรงที่ข้ามีอยู่ออกไปจนหมดจิตใจของข้าว่างเปล่าไม่รู้ว่าควรจะสนทนากับผู้ใดดีหนิงเอ๋อคล้ายมีความคิดอันหนักอึ้งอย่างยิ่งหลินหว่านหรงเอ่ยว่าคุณหนูลั่วขออภัยที่ขากล่าวตามตรงสหายของท่านมีน้อยเหลือเกินจริงๆนอกจากเฉียวเฉียวแล้วเกรงว่าแม้แต่คนจะสนทนาด้วยก็ไม่มีหนิงเอ๋อมองเขาแวบหนึ่ง กล่าวด้วยเสียงแผ่วเบาว่าพี่หลินแล้วจะไม่ใช่เช่นนี้ได้อย่างไร ดุลภาคท่านมีความรู้ความสามารถล้นเหลือเป็นผู้มีสวรรค์ถึงกระนั้นกลับปราศจากสหายที่จะพูดคุยได้ เกรงว่าความในใจของท่านยังมีมากกว่าข้าเสียอีกหลินหวั่นหรงมองนางด้วยความประหลาดใจหนิงเอ๋อคนนี้กลับเข้าใจเราถึงเพียงนี้เชียวนับตั้งแต่หลินหวั่นหรงมาถึงโลกแห่งนี้ แม้ดูเหมือนทำอะไรสะดวกราบรื่นโอหังอวดดีแต่คนที่พูดคุยได้กลับมีไม่กี่คนจริงๆด้วยสิ่งที่เขาเจอมาเกรงว่าคงคบพระเจ้าเป็นเพื่อนได้เท่านั้นหลินหวั่นหรงหัวเราะฮ่าฮ่าคุณหนูลั่ว ข้าไม่เหมือนท่านสิ่งที่ข้าเจอมานั้นพิเศษเกินไปไม่ว่าผู้ใดก็ไม่อาจฟังเข้าใจได้ มีสหายอยู่ไม่กี่คนก็ถือเป็นเรื่องปกติหนิงเอ๋อกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนพี่ใหญ่หนิงเอ๋อยอมฟังท่านเอื้อนเอ่ยท่านจะยอมบอกความในใจของท่านต่อข้าหรือไม่ หนิงเอ๋อมีสีหน้าแน่วแน่ใบหน้าปรากฏสีแดงซ่านเล็กน้อยมองเขาอย่างหาญกล้าหลินหว่านหรงยิ้มขึ้น บอกเจ้าจะบอกเจ้าอย่างไรเจ้าไม่เห็นว่าข้าบ้าสิถึงจะแปลกเขาส่ายหน้าพร้อมตอบกลับไปว่า ความในใจของแต่ละคนล้วนมีความลับบางประการที่ไม่อาจบอกผู้ใดได้นี่ถึงเรียกว่าความลับ เป็นสิ่งที่ไม่อาจแบ่งปันร่วมกับผู้อื่นได้ขอรับหนิงเอ๋อครั้นเห็นว่าเขาปฏิเสธตนเองอย่างประนีประนอมก็มีสีหน้าหมองหม่นลงไปทันทีพี่ใหญ่ ท่านยังจำคำที่ท่านเคยบอกข้าในวันที่ไปท่องเที่ยวชานเมืองได้หรือไม่ อัญญประกาศคู่คำกล่าวอันใดหรือขอรับหลินหว่านหรงถามท่านบอกว่าท่านกับข้าสุดท้ายแล้วก็เป็นคนที่อยู่กันคนละโลกหนิงเอ๋อหยาดน้ำร่วงเพาะหรือว่าในใจของพี่ใหญ่หนิงเอ๋อย่ำแย่ถึงขนาดนั้นเชียวหรือ แม้แต่คุณสมบัติที่จะสนทนากับพี่ใหญ่ก็ยังไม่มีท่านทราบหรือไม่เมื่อได้ยินพี่ใหญ่เอ่ยเช่นนี้ ข้าบังเกิดแม้แต่ความคิดที่จะตายหากจะพูดให้ซีเรียสหน่อยข้ากับเจ้าก็เป็นที่อยู่กันคนละโลกจริงๆ หลินหว่านหรงกล่าวทอดถอนใจคุณหนูลั่วหากท่านตกอยู่ในสภาพข้าในตอนนั้นท่านจะกล่าวอะไรได้ อาจารย์ของท่านสหายของท่านหัวเราะเยาะและลบหลู่ดูหมิ่นหญิงชาวนาผู้อ่อนแอไร้ที่พึ่งพิงข้าควรทำเช่นไร ข้าคนนี้ไม่ได้มีข้อดีอันใดแต่เรื่องที่สมควรกระทำข้าก็ต้องกระทำ ข้ากับพวกเขาไม่มีวันเป็นคนที่อยู่โลกเดียวกันไปตลอดกาลหนิงเอ๋อน้ำตานองหน้าพูดสะอึกสะอื้นว่า พี่ใหญ่พวกท่านอาจารย์ของข้ากระทำเรื่องไม่เหมาะสมจริงๆแต่ก็รู้จักข้าหนิงเอ๋อไม่เคยดูแคลนผู้ใด แม้บางครั้งจะมีวิธีคิดที่ไม่เข้ากับความเป็นจริงก็ตาม ถึงกระนั้นข้าหามีเจตนาที่จะทำร้ายผู้ใดข้าหวังให้ทุกคนมีความสุข เหตุใดท่านถึงไม่ให้อภัยหนิงเอ๋อสักครั้งหนิงเอ๋อไม่เคยกระทำเรื่องเลวร้ายอันใดมาก่อนพี่ใหญ่ ข้าไม่อยากอยู่คนละโลกกับท่านหนิงเอ๋อเริ่มพูดจาเร่งเร้าใบหน้าแดงก่ำไปหมดทำให้ไอเบาๆออกมา หลินหว่านหรงเห็นนางตื่นเต้นจนกลายสภาพเป็นเช่นนี้ก็รู้สึกทนไม่ได้อย่างยิ่ง รีบตบหลังนางเบาๆสองทีหนิงเอ๋อที่อยู่ในสภาพอ่อนแอไม่รู้ว่าไปเอาเรี่ยวแรงมาจากที่ใดกลับเหยียดแขนออกมาอย่างแรง กอดเขาไว้แน่นแล้วพูดว่าพี่ใหญ่พี่ใหญ่ข้าชอบท่านหนิงเอ๋อชอบท่าน จบนิยายเสียงเรื่องยอดเซลแมนทะลุมิติตอนที่ สองร้อยสิบสามถึงสองร้อยสิบสี่ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดตอนต่อไปขอบคุณครับ